อันนี้น้องปิ่นทองนะคะ น้องปิ่นทองกินอาหาร
จะเล่าประวัติของน้องปิ่นทอง
น้องปิ่นทองกินอาหาร แมวเลีย
คืออยากจะเล่าประวัติของน้องปิ่นทองค่ะ ที่เขามาอยู่นะเขามาไม่เหมือนใครค่ะ คือเขามาเข้าฝันก่อนค่ะ เอาลูกเอากินซะ เข้ามาเข้าฝัน2 คืนก่อนที่ตัวจริงเขาจะมาค่ะ เห็นชัดเจนเลยตัวเล็กๆผอมๆมาเดินอยู่หน้าบ้าน ทีนี้พอเขามาแปลกใจมากค่ะ เป็นแมวตัวที่ฝันเห็นเมื่อ2 วันก่อนจริงๆเลยค่ะ มันมีความแบบว่าจนงง ว่าทำไมเหมือนตัวในฝันเลย ก็เลย จริงๆก็มีหลายตัวแล้วล่ะค่ะ อยู่ในช่วงที่คือไม่ได้ทำงานไม่มีรายได้ประจำ แต่ว่า ก็แปลกใจตรงที่ฝันเห็นเขาก่อนเข้ามาก็เลยตัดสินใจรับเขาอุปการะเลี้ยงดูเขาเอาไว้ <laughs> แต่ตอนนี้เขาอ้วนแล้วค่ะ จากที่ผอมตัวนิดเดียว นี่คือปิ่นทองค่ะ น้องปิ่นทอง
น้องเป็นแมวตัวเมีย
ค่ะ
ทำหมันแล้วเนาะ
ทำหมันแล้วทำหมันแล้ว
ทำปีที่แล้วค่ะ
ใช่
ไอ้หนูปิ่นทอง ปิ่นทองเขาล่าเริง
ใคร
เขาเป็นแมวล่าเริง
เขาชอบตอนนี้กำลังหนีออกจากกรงเล่นค่ะ
วันนี้หนีค่ะ
บางที
หนี
ออกไป อยู่ใกล้ต้นมะพร้าวค่ะกรงเขาวิ่งออกไปได้เขาก็ปีนต้นมะพร้าวเลยค่ะ แต่เรายังไม่ได้จับภาพ <laughs> เขาขึ้นต้นมะพร้าวให้ดู ยังไม่มีเวลาเล่นกับเขาให้เขาคุ้นเคย เดี๋ยวเขาต้อง อันนี้แหละ เพราะว่า นี่ยังไม่คุ้นเคยเท่าไหร่ คือคนส่วนใหญ่ตั้งแต่มาอยู่เนี่ยก็ให้เขาอยู่ในกรงค่ะ เพราะเขาตัวเล็กมาก เป็นห่วงความปลอดภัย เพราะว่าอยู่บ้านก็อยู่ติดถนนรถวิ่งไปมา แล้วข้างบ้านก็มี สุนัข ถึงจะเขาจะมีรั้วบ้าน แต่ก็เป็นบ้านที่อยู่ติดกันนะคะ สุนัขที่ เขาอันนี้ เราก็เลยเป็นห่วงความปลอดภัย กลัวเขาจะไม่รู้ กับการใช้ชีวิต เอากินเส้นมดหรอกกินเยอะๆเอา ตอนนี้อ้วนแล้ว จากผอม
ตอนนี้น้องดูดีแล้ว
ใช่
น้องดูดีแล้วจ้าดูน้อง่ใกล้ๆ
ใช
น้องใส่ปลอกคอด้วย
ใช่
แม่เหนือแต่งตัวให้
โอ้แห่นเลย <laughs> แทะซองเลยลูกเอาแทะซองเอาแทะซองเลย
<laughs> แม่เหนือแต่งตัวให้ มีปลอกคอเหมือนพี่ๆเลย
แทะซองเลย
พี่ๆเขาก็ม
แทะซอีง
ปิ่นทองก็มีเหมือนกัน แต่แม่จะให้สังเกตนะคะ ตรงหน้าของปิ่นทองค่ะ
มีสีที่แยกกันชัดเจน
สีอีกสี แยกกันชัดเจนค่ะ แม่ไม่เคยเห็นเนาะแม่เพิ่งจะเห็นเหมือนกัน
ใช่
เพราะแมวแม่ไม่มีแบบนี้เนาะ
นี่ แม่เหนือก็เหมือนกันยังไม่เคยเห็นแมวลักษณะหน้า
หน้า
อย่างนี้สีที่
สี
แบ่ง
สองข้างไม่เหมือนกันค่ะให้สังเกตนะคะ
ใช่ นะ
เขามีความพิเศษ
พิเศษตรงที่มาเข้าฝันก่อนแหละค่ะ <laughs> เขามาเข้าฝันก่อนสองคืนค่ะ
อันนี้แมวสามสีนะคะ
ใช่
มีถุงเท้าด้วย
ฝันเห็นเขามาเดินหน้าบ้าน
มีถุงเท้าโอ้โห โอ้โห
นั่นน่ะนะแค่ครั้งแรกก็เริ่มเล่นแล้วอีกไม่นานก็จะ
มาเล่นกล้องแล้วจ้า มาเล่นกล้องแล้วจ้า
คุ้นเคย จะ นี่แล้ว
ขา แม้แต่ขานะคะท่านผู้ชมให้สังเกตนะคะ ขาก็คนละสีกับอีกข้างอีกข้างก็คนละสีนะ
ใช่ ใช่แยกกันชัดเจน
นั่นนะจะแยกกันเลยแยกคนละส่วนแต่ว่าเขาจะมีเหมือนแบบ เรียกว่าถุงเท้าเนาะแต่ไม่ยาวไงแต่
ใช่ แต่ว่าใช่ข้างนี้สองขาจะเหมือนกันนี่
ใช่ข้างเนี้ย
สีกข้าง จากใบหน้าสังเกตจากใบหน้าเขา
เหมือนกันกับใบหน้าเลยสีเดียวกัน
ใช่ไปสองขานี้
และอีกข้างนึงน่ะ
ใช่
ข้างหน้าข้างหลังก็เหมือนกันกับใบหน้าเลยค่ะท่านผู้ชม
ค่ะ สองข้างที่แปลก
เดี๋ยวจะว่า นี่แม่อยากให้เห็นใกล้ๆฮะเห็นไหม
ๆใช่
สองขาคนละสีค่ะ
ใช่
แยกกันเลยนี่เขาจะมาเล่นกล้องแม่นะ
สองขานี้ก็เหมือนกัน
เขาจะมีความ คุ้นเคยกับกล้องละ
จากใบหน้าไปนู่น
นี่
คล้ายกันด้านนี้
นั่นคล้ายกัน นี่
ทีนี้ ด้านนี้จากใบหน้าไปขาสองขาก็คล้ายกัน
ก็คล้ายกัน
เป็นความแตกต่าง
ก็ เป็นความแตกต่างของแมวทั่วไปเนาะ
และมีความพิเศษก่อนจะมาอยู่ด้วยก็สื่อมาล่วงหน้า2 วัน2 คืน
อันนี้แม่เหนือเขาฝันนะ
ฝันเห็นเขา และแม่เหนือฝันเห็น
แม่นีอยู่กรุงเทพตอนนั้นยังไม่ได้มา
เขาชัดเจนเลยเขามาเดินอยู่หน้าบ้านนี่แหละค่ะ
นี่เขากิน เอามาเพิ่ม
ทีนี้พอ
เอามาเติม
แมวตัวนี้มาโอ้
เติมไหมลูกเติมอีกไหม เติมไหมลูกหรือว่าพอ
พอแมวตัวนี้มาก็โอ้ ทำไมเหมือนแมวที่ตัวที่ฝันเห็นเลย
หนู จะพอแค่นั้นหรือจะเติมอีกลูกอาหารเอาไหม
เอาอีกไหม
เอาอีกไหม เอาเพิ่มไหมลูกเอาเพิ่มไหม
เอานิดนึงเอานิดนึงหน่อยนึง
เอ
อ่ะ
อนั่น
นั่นนะ
เห็นไหมเห็นไหม บอกแล้ว
เดี๋ยวแม่เอาให้อีกอ่ะ
อ่ะ
ไม่อิ่มไม่อิ่ม
อ่ะ อ่ะ อิ่มไหมลูกไม่อิ่มก็กินให้อิ่ม <laughs> นี่ ชื่อว่าน้องปิ่นทองนะคะ แนะนำตัวเป็นทางการนะคะ
อยาก
นี่น้องจะเล่นกล้องแล้วค่ะนี่ <laughs> น้องจะมาเล่นกล้องแล้วค่ะ นี่ที่น้องวนไปเวียนมานี่น้องอยากออกวิ่งนะเนี่ย ดูท่าทางแม่ว่านะ เขาอยากจะวิ่งเล่น ถ้าเขาออกเขาก็ไม่ไปไหนหรอกเขาก็วิ่งไปวิ่งมานี่แหละค่ะ
ใช่ วิ่งวนอยู่แถวนี้นะ
วิ่งซ้ายวิ่งขวา อยู่คนเดียวอยู่ ตัวเดียวเลย เพราะว่าเขาก็มาตัวเดียวก็เลยต้อง บ้านก็อยู่ตัวเดียวไม่คู่กับใคร
ใช่ <laughs>
ไม่คู่กับใครไม่คู่กับใคร
มาคนเดียว
กินไหมถ้าไม่กินก็ไม่เป็นไร
เอา
เขาอาจจะอิ่มหรือเปล่า
อีกไหม อิ่มนี่ลูกอยากออกเล่นแน่
อิ่มแล้วมั้ง อิ่มแล้ว
อิ่มแล้วออกมาเล่น
โอเคแล้วมั้งอ่ะ
หรือจะปล่อยให้เขาเล่น
ให้เขาเล่นดีกว่าอ่ะเอาแค่นี้ก่อนเอาแค่นี้ก่อน
แค่นี้ก่อน
อ่ะเอาแค่นี้ก่อนนะคะ ก็ฝากกดไลค์กด แชร์กดติดตามให้กับ บ้าน น้องแมวเนาะอัญชสา ชาแนลลูกแมวเฉาก๊วยนะคะ วันนี้ก็ มาแนะนำให้รู้จักกับน้องปิ่นทองน้องปิ่นทองยังไม่ได้ออก
นี่เนี่ยดูข้างนี้
เป็น ทางการเนาะ
ใช่ นะ ดูขาเขาสังเกตจากที่ขา
โอเค วันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ
นะ เขาแยกกันชัดเจนเลย
นี่เขาแยกกันนะคะ
ขาสองข้างนี่
นี่ นี่เขานี่
เขาหาอยากออก
นี่ค่ะ โอเคนะคะ
ขาเขาไม่เหมือนกัน
เอามองกล้องก่อนลูกมองกล้องก่อนแล้ว
ปิ่นทอง
โอเคนะคะ
มองกล้อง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 อ๋อนี่นี่นี่อะไรนี่นี่อะไรนี่อิ่มยังนี่ นี่อะไรอิ่มยัง ไม่อิ่มก็กิน เอาติดจมูกแล้ว <laughs> ติดจมูกแล้ว ติดจมูกแล้ว ลืมตาที่ลูกหลับตากินเลยอร่อยมากใช่ไหม อร่อยมากใช่ไหม
โอเคนะคะ สวัสดีค่ะให้น้องกิน